เออแล้วกูก็สิเฮ็ดจัง
สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยโจ้ Channel คือเก่า <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีแบบบ้านๆนะครับ การห่อหมกปลาดุกใส่หน่อไม้นะครับมาเบิ่งกรรมวิธีมีหยังแหน่โอ้ย่ายครับย่ายเราสิห่อนี่โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยครับใส่เอานี่ก็ห่อห่อได้หลายเลยนะครับ นี่ ห่อไปเอาห่อเลยยายห่อเลย เอาใบอันนั้นบ่ได้เอาใบย่อห้องเลยเนาะตัวนั้นเนาะ
เออบ่ได้เอาใบห้องดอกมันหลง
หลง <laughs> มีการหลง นี่ครับผู้ซอยผู้ซอยโอ้ผู้ซอยก็ดูดีเถอะ
อืม
<laughs> เอาห่อไปเรื่อยๆแบบบ้านๆครับแบบบ้านๆนี่
น่าเอาไปตองขุนมาเบิ่งนะ
อันไหน
โอ้โอ้โอ้พอพอเอาไปให้
นี่ครับ ปลาดุกเขามาแปรรูปครับปลาดุกเขาเองนะครับเลี้ยงเองกินเอง บ่บ่บ่ต้องไปสนใจครับอะไรกินเองเออนี่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงของแท้ เอาสิหนึ่งได้ป่ะ กินกินเบิดบ่แจกพี่แจกน้องเนาะหลายเนาะ ผู้ใดสิสั่งก็สั่งเด้อเนี่ยหลายคัก แต่อีดอกประมาณมา หมดนี่ก็สิสามสิบสี่สิบห่อพุ่นละ เพื่อไว้เพื่อไว้ ปลาดุกอย่างเดียวเนาะ อยู่บ่ละยายกัดเดียว
อยู่
เออตัดออกแน่มันศาสตร์เป็นศิลป์
มันมกใหญ่เนาะ
เออ อุ้ยยังว่ากินบ่เบิดเลยเนี่ย หมกหนึ่งผู้หนึ่งกินได้เหลือ มันทำหมกใหญ่เลย หมกหนึ่งเกือบเต็มซึ่งเนาะ
ไม่ต้องใหญ่เลย
มันบ่เกี่ยวเลยมันขึ้นอยู่กับจอ มันเกี่ยวมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนที่ตักหน่อยตักไงเออ
ตักใหญ่ เอาตักใหญ่กับตักสมใบตองเนาะใบตองใหญ่กับตักใหญ่
เออ ปลาใส่หลายในออปชั่นใส่หลายเนี่ย ปลามันแซ่บน้ำปลาดุกนั่นเด้อ แต่ขอยไปซื้อในตลาดเนี่ยโอ้ยมีแต่หัว <laughs> มีแต่หัวบ่บ่ใส่ใส่แต่หัวอันเดียว
ใส่ขี้ไล่พอดอกหัวใส่แต่หัว
แต่แล้วก็น่าก็คือว่าเฮ็ดจังได๋ก็ได้ขาย
ได้กำไรเนาะไอ้นั่นก็ได้ขายคือว่า
แม่น
อันนี้น่ะ ห้อยพูด
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ขายอยู่เด้
สองตัวพูดแล้วแต่ละห้อง
ก็เอาไปสองตัวหลายพอหลายพอ
ไม่มันก็หาสองหางกลางอีกครึ่งเนาะ
เอาคือเฮ็ดจังซั่นอีก ทับอีกบ่ เพื่อความอยู่แม่นบ่
อืมก็ให้มันได้คืบแน่
อ๋อมาตรฐานเนาะ นี่ครับเฮ็ดกินแบบบ้านๆ เอานำมาแปรรูปเขา นอกเหนือจากการเอาไปขายมาแล้ว ขายก็ขายยากโลหกสิบก็บ่มีคนซื้อโอ้ย กูสิออนซ่อนมันติ
แต่ว่าจะขายพูนเขาเละเอาอันนี้เกี่ยวเขาพูนมันจะค่อย
เอาแล้วเนาะ เอาแล้วมันจะบ่โตละโลครึ่งโลครึ่ง
ตัวนั้นก็ช่างมันแล้ว ตัวใหญ่
เอาแล้วมันสิบ่สำขาสำขา ถ้ามันยังเด้
เป็นหยังก็สิบ่เนี่ย
อย่ามันออกติ
โอ้ยมันสิออกจะได้ละผลก็คือจังซี่
จ้ามันก็บ่ออกไปไสบ่ได้
สำบักโลซีโลซีเนี่ยเดี๋ยวเขาแล้วนี่ก็นั่นอีกแล้ว แต่มันบ่กินกันเบิดนะ
ยี่อย่าเข้าไปเฮือนเขาเด้อ
เออนั่นล่ะ ใส่จังซั่นล่ะ อันนี้เขามีหยังใส่กะทินำเลยเนาะ ใส่น้ำกะทิน้ำยานางกันเนาะ
ใส่กะทิ น้ำยานาง
แต่ละผู้ซอยอยู่คนหนึ่งไปทางไหน
เออ
ติดเตาบ่
ฮะ
เงินให้ว่า
เออ
เอาก็กด
จะเรากินเบิดแล้วล่ะ
ใช้ซัก ใช้ซักทุกอย่างคือ
<laughs> ใส่บักพริกนำเด้ออย่าลืมใส่พริกนำเด้อพริกหัวละหน่วยหัวละหน่วย เมื่อคืนอาจารย์เบกเอาอันนี้มาให้บักพริกสด กับบักพริกขาวนะพริกเขียวกับพริกขาวนะ
ก็ดีที่มันเอาใส่อยู่กัน
บ่แม่นแต่คนละอันทิ่มไว้หน้าตัวนั้น บ่ได้เอามา
เอาไปอยู่พูนเอาอยู่เออ
โอ้นี่พี่แม่เจ้าบ่นี่
ห่อบักใหญ่หนึ่ง เราเอามาให้
เออ
ถ้าใส่บักพริกเขียวนั่นก็สิแซ่บแฮงว่ะพริกเขียวอ่อนน้อยๆนะ พริกเขียว
บ่แม่นพริกเผ็ดแบบแปะตายตัวนี้แม่นบ่
เออตัวนี้มันเผ็ดโพดนี่ แต่ว่าถ้าหมกเข้าไป
เฮ็ดก็บ่แห้ง
บางเทื่อ
แล้ว
ปานใดดอกมันอ่อน
พันธุ์ของอันของพันธุ์ของอันอาเหมียวแห่งคักเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดเป็นตาสร้างเผ็ดจัดแหละ
หมกเข้าไปนี่ก็สิบ่เท่าใดดอกบ่เผ็ดดอก
มันอ่อนมันบ่เท่าใดดอกเผ็ดก็บักพริกปีเผ็ดอยู่มันก็คือมันเป็นบักพริก
แม่นบ่
อ่อน
อืม ห่อละเดี๋ยวนับนำหมกก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
แกงหยาซอยในบ่
หกสิบเจ็ด ได้อยู่ดอกยี่สิบ
โอ้ย
แปดสิบเก้า
พอดีแหละแบ่ตาย
เบ็ดละ มึงไปตัดเอาหน้าฟังของหมอดอ่อนมึงไม่พูดได้ไปตัดเอานะอย่างอ้ามแปรตาย
มองโพ่นนั่นบ่
เออบ่เออละมันโค้งแล้วก็ติดกูจะไปหาปุ๋ยใส่ดอกไปไปวางให้เรานะเขาสิเขียน
อุ้ยพุ่นเด้
เรียวบ่
ก็เหลืออยู่ไปแบ่งเอาที่ละ
เออ
เออเอาเจ้าเอาคู่นะ
เอาไปจัก ขุหน่อยๆแน่นางเอาไปบาน
เอออย่าสิมาเต็มคูดำเด้อไปผิวงามเลย
บ่ บ่ให้เป็นขุดำดอก โอ้ยนางมึงก็จะแม่นเฮ็ดขี้ลายเนาะ
อย่ามองในข่อยหลายซุมื้อนี้ข่อยเป็นบ้าเป็นม่วงไปหลายอีเปิ้นว่าอี
เนาะ เลือดอาลาดเนาะ
เออ
เติมมันคือย่างดูแท้แต่ละมื้อแต่มันเป็นจังไดพุ่นน่ะ
เต็มแล้วบ่นี่ เอาแบ่งออกไปใส่ทับพุ่น
อย่าเอิ้นข่อยมาเฮ็ดข่อยสิไปตากผ้า
มันบ่มีอันนั้นน่ะ
มา
ก่อนไปปั่นผ้าข่อยต่อ เอาเอาสติสตังค์บ่มีดอกซุมื้อนี้
อ้าเฮ็ดให้มันแล้วทีล่ะ
เอามันก็แล้วแล้วตัวละอีบ่กี่หมกนี่นะ
เอาก็
เดี๋ยวเถียงกันหน้าพนักงานอยู่ในกล่องเลยนี่อยู่ในกล่อง
เออก็เฮ็ดให้มันแล้ว กล่องก็ล่างตัวปันออกก็ได้ตัวข้ามเถียง
บ่ทันแล้ว เราจะหาผัวใหม่ให้ในกล่องนี่ล่ะ ว่าบางต้นสิบ่ขาย
เออว่า
บางอัน
หาผัวใหม่ถอดโจทย์เอาออกจากรุดนี่ได้โอ้ยเป็นจังได๋คือสอนพ่อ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 ตีอยู่ทางหางของคุณ
ปวดน้ำฟางมาลงเลยนาง
เอา
อีกสามหมกพอดีละใบตองพอดี
โอ้ใส่ซึ่งสามอันซ้อนกันมันสิสุกบ่
อ้าวก็เปลี่ยน
กระหนึ่งแต่ละ
บ่
ชั้นนั่นชั้นนี่ต
ซึ่งตีเนาะ
บ่
ิ
อ้าวคือโง่แท้บัด
เปลี่ยนชั้นนั่นชั้นนี่ติ
โอ้เดี๋ยวลากับเขาแรง
เอ้าก็ก็จังซั่นตัวล่ะแต่ว่ามาเอิ้นไปเฮ็ดช่วยกันให้มัน
ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกมาเอา
เออ
เอาแบ่งกันไปกิน
นั่นล่ะก็เอิ้นมาเฮ็ดพอได้แบ่งกันกินจังว่า
แบ่งให้ยายมอนแหน่ยายที่แหน่คนละหมก ให้อีเหน่งแหน่ก็ว่ากันไปตัว เหลือยายสีแหน่ก็ว่า จังสั่นตัวเฮ็ดหลายๆคนมันจังม่วนนั่งเฮ็ดผู้เดียวก็เกือบตายแล้ว มันบ่เยอะ
มักย่องตักปลาใส่หลายหลาย ทั้งนี้อันนี้บ่ได้ซ้ำ
อืมกินหัวลาบ่ได้ซ้ำ
ไปเอาปลามาขาไหม
บ่
ขาปลาใหม่ปลาเฮามีเป็นกระตักปลาเฮามีเป็นตัน
ตันอยู่ตันก็บ่เฮ็ดดอกมันพอกระเทิน
ว่าแต่ผู้ใดใดอันนี้ก็ช่วยแล้วบ่ได้ปลานี่
กูบ่าวเลยกูสิจำหัวว่ากูจำหัวกูได้อยู่
กินเอง กินเองอันบ่มีปลา
เออ
จำหัวของกูได้อยู่
กัดสองอันแน่เลยล่ะเปิดออกก่อนถ้าบ่มีปลากูสิปิดไว้ทันทีเลย
อันบ่มีปลานี่สิกัดสอง
กูสิพยายามสิบ่เอาของกูเลยล่ะกูหูอยู่ของกูห่อตัวใดแน่
อืม เจอมันกัดสองอยู่แล้ว
อันบ่มีปลาน่ะเฮ็ดสอง
อย่าบอกว่าข่อยว่าอันใดมีปลาข่อยยังขาดสองของข่อย
บ่
ข่อยจำได้ว่าห้องใดห้องข่อย
อ้าเปิดขึ้นบ่มีก็บ่ต้องกินก็ได้
โมโหแล้วเอามือของเพื่อนนี่
เมื่อทุกคนก็สร้างอีเติงหันมาอีเติงมามีเติงมาเปลี่ยนคือเก่า เมื่อเขาเปลี่ยนแนวปลาบ่มีได้นี่
เออขี้หลางนะไปเอาไก่ในตู้มาใส่ไปมีบ่
โอ้ยมันยังเบิดเท่านี้นี่นี่
โอ้ยสร้างหัวของกับ
บ่
มันก็
นี่คือเก่านั่นล่ะ
มันก็นวดน้ำอันเครื่องนะหยังมันพอแห้งแล้ว
อืมยานางเนาะแต่ยานางกะทิก็ นัวแล้วล่ะ ข้อสุดท้ายป่ะนะ
ก็จะอีห่อหนึ่ง
ง้อหน่อยในบ้านนอกแล้วค่อยกินเถอะเขานั่น
เอ้ยหัวหน่อยไป
ตอนนี้ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะไปหนึ่ง
งัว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 
ไป ไปหนึ่งโอ้คือลูกยากแค่นั้น อ่ะไปหนึ่งครับเอาไปหนึ่ง อ่า ไปแล้วครับครับเราไปหนึ่งครับ เห็นแต่ดากครับ นี่ครับเอาหนึ่ง หนึ่งเตาธรรมชาตินะครับ เขาไม่ได้หนึ่งเตาแก๊สเตาแก๊สเขาก็มีแต่เขาบนหนึ่งเขาว่ามันสิบ่บ่หอม แล้วก็เป็นการประหยัดพลังงาน เชื้อเพลิงไปในตัวเอาหัวก็พลัดประหยัดพลังงานทางนั้น ทางนั้นสิเปิดเตาแก๊สล้นใบตอง
มันพอกระเทินเจ้าว่ามันบ่แห้ง
เออ เป็นการ อะแดป เรียกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับใบตองมันมันบ่พอนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใส่แก๊สแล้วเนาะ เขาตากแล้วมาท่าน ไม่ต้องหมด เหลืออีกห่อหนึ่ง
มันบ่แห้งมันเหลืออยู่ห่อเดียว
โอเค อันนี้เขาก็หนึ่งไว้เอาเรื่อยๆครับ นะครับเบื้องต้นซุปกันแล้วกัน หรือเบื้องต้นชิมผมจะเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึง โอเคครับสวัสดีครับ